กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ พบเจอกันในยามค่ำคืนอีกแล้วครับผม กลางวันก็ทำงานนะฮะ ผมลืมชุดนี้นะฮะ ชุด เด่นล่างเดินดีนะฮะ ผมลืมชุดนี้ ที่เข้า มาก็หลายงวดนะครับ งวดที่ผ่านมาเขา เนี่ยครับ ตอนที่ผมลงคลิปนี้นะฮะ ผมบอกว่า9กับ1น่าจับตานะครับงวดที่ผ่านมานะครับ น่าจับตาแล้ว สองตัวล่างงวดที่ผ่านมาก็ออก97นะฮะก็เข้านะฮะ แต่เมื่อกี้ผมเพิ่งสรุปล่างไปนะฮะ อาจจะเข้า อีกก็ได้นะครับหรืออาจจะไม่เข้า ก็ไม่มีใครทราบได้นะครับแต่ สูตรนี้เขาเดินมานะครับ5 6 8 9แล้วก็ อาจจะ ผมคิดไว้แล้วนะครับผมคิดไว้ เสร็จแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เท่ากับ3เท่ากับ0 0เท่ากับ0นะฮะ นี่เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3นะฮะ0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3ผมเพิ่งเปิดมาเจอ ก่อนหน้านี้นะครับผมสรุปล่างไปแล้วนะครับ นี่นะฮะคลิปสรุปล่างเมื่อกี้ผมฟัน8ไปนะฮะ ผมฟัน8ล่างนะครับคือ8มี1มี2มี3 8มี3สูตรแล้วทุกสูตรก็มี2ลืม3ได้ไง3สูตรวิ่งตัวเดียวได้3กับ8นะฮะ แต่6ก็มีนะฮะ ชุดสรุปล่างเมื่อกี้ผมให้ 6 กับ 8 มาตัวล่างนะครับ แต่ว่า ล่างเขาเด่น 8 เด่นมากที่สุดผมก็เลยฟัน 8 ไปนะฮะ 8 ล่างนี่ คลิปที่ผมลงไปนะฮะ มี 8 3 สูตรนะฮะ แล้วสูตรวิ่งตัวเดียวล่างก็ได้ 8 กับ 3 นะฮะ 6 ก็เด่นนะฮะ สูตรนี้ก็มี 3 นะฮะสูตรนี้ก็มี 3จริงๆผมลง ไปก่อนหน้านี้ผม ให้ อะไร ชุดบนผมฟันไปแล้วล่างผม อันนั้นผมฟัน บนล่างใช่ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับ ที่ ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ก็ฝาก <coughs> I love you ก็ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับเป็นช่องใหม่ช่องเล็กๆครับผมเอาไว้เทียบกับ ช่องใหญ่ๆค่ายใหญ่ๆนะครับเนาะก็กราบขอบพระคุณ พี่น้องทุกๆท่านครับผมครับ จะรักก็ไม่ว่านะครับหรือว่าจะชังก็ไม่รังเกียจครับ กราบขอบพระคุณหลายๆครับ